เริ่มเหลือ เริ่มรวย ประโยคหนึ่งที่ผมมักจะใช้สอนลูกศิษย์เป็นหลักคิดการเงินพื้นฐานสำหรับการเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่ง ก็คือ เริ่มเหลือเริ่มรวย หลักคิดนี้ถือเป็นหลักปฏิบัติที่เรียบง่าย แต่ใช้ได้จริงเพราะคนเราต่อให้หาได้เยอะเท่าไหร่ ก็รวยไม่ได้หรอกถ้าสุดท้ายใช้จนหมดไม่มีเหลือ หรือแม้กระทั่งบางคนสู้อุตสาห์ไปเรียนคอร์สการลงทุนมาตั้งมากมาย หาเงินได้เพิ่มตั้งแยะ แต่ถ้าสุดท้ายก็ยังเป็นคนเดิมนั่นคือมีเท่าไหร่ใช้หมดไม่มีเหลือแบบนี้ยังไงก็ยังรวยไม่ได้ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะยังไงถ้าอยากรวยต้องหัดใช้เงินให้เหลือให้ได้เสียก่อน ผมเองก็สอนลูกในแบบเดียวกันทุกวันที่ให้เงินค่าขนมลูกผมจะกำชับเขาเสมอว่าใช้ยังไงก็ได้จะซื้ออะไรก็ได้แต่สุดท้ายต้องเหลือเงินกลับบ้านทุกวัน แรกๆก็ไม่รอดกินเรียบแต่หลังๆพอเริ่มอธิบายเหตุผลว่าทำไมคนเราต้องเก็บเงินไว้ใช้วันข้างหน้า เก็บแล้วมีประโยชน์อย่างไรรวมถึงเล่าเรื่องความจนของพ่อในอดีตให้ฟัง ได้ผลแฮะ เจ้าลูกชายคนโตเหลือเงินกลับบ้านทุกวัน แถมยังลงบัญชีใช้จ่ายทุกวันจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ดีสำหรับผู้ใหญ่ผมมองว่าเก็บออมได้ยากกว่าเด็กๆ เพราะดูเหมือนจินตนาการในการใช้จ่ายจะสูงกว่า เรียกว่าสูงถึงขนาดที่ว่าเงินไม่พอก็ยังซื้อได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อจินตนาการสูงก็ต้องใช้ระบบมาจัดการและระบบการบริหารเงินออมที่ดีที่สุดก็คือการหักออมแบบอัตโนมัติ หลักการเดียวกันกับที่สรรพากรหักภาษีคนทำงานประจำนั่นแหละ เหตุผลก็ง่ายๆและสไตล์เดียวกันเลย นั่นคือในอดีตการจัดเก็บภาษีใช้วิธีตะกันไว้ก่อนแล้วปลายปีค่อยมาจ่ายกันสุดท้ายก็อย่างที่รู้กินกันเรียบวุฒไม่มีเหลือจ่ายภาษีแล้วก็เป็นปัญหาและนั่นจึงเป็นที่มาขององค์การหักภาษีก่อนได้รับเงินเพื่อให้มั่นใจว่าอย่างน้อยก็มีเงินเสียภาษีไปแล้วบางส่วน ส่วนจะต้องจ่ายเพิ่มหรือได้คืนค่อยว่ากันอีกที ดังนั้นสำหรับผู้ใหญ่ทั้งหลายถ้าอยากออมเงินให้ได้ก็คงต้องใช้วิธีการเดียวกันนั่นคือหักบัญชีแบบอัตโนมัติโดยการเปิดบัญชีเงินฝากอีกหนึ่งบัญชีดอกจัน ไม่ต้องทำ เอ ที เอ็ม ผูกไว้กับบัญชีเงินเดือนแล้วแจ้งธนาคารให้หักเงินออกจากบัญชีทันทีที่เงินเดือนออก จะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเริ่มจากสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอไหวเพียงแค่นี้ก็พอจะมั่นใจได้แล้วว่าเราจะมีเงินออมได้ทุกเดือน ดอกจันหรือใครที่ advance ขึ้นมาหน่อยจะเปิดเป็นบัญชีกองทุนรวมตลาดเงิน หรือตราสารหนี้แทนก็ได้ สำหรับคนที่เป็นหนี้เยอะมีภาระต้องใช้หนี้ต่อเดือนสูงผมยังคงแนะนำให้กัดฟันออมแบบตัดบัญชีให้ได้สัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีครับ เพราะแม้จะเป็นหนี้เราก็สามารถเริ่มต้นนิสัยความมั่งคั่งได้ แต่ถ้าเป็นหนี้ถึงขนาดไม่พอกินไม่พอใช้ อันนั้นก็ไม่ว่ากันชำระหนี้ให้พอมีสภาพคล่องเหลือก่อนก็น่าจะดี ช่วงนี้เพิ่งเข้าเดือนใหม่ใครที่ยังไม่เคยออมได้ผมแนะนำให้ทำวิธีนี้กันเลยนะครับ เริ่มเหลือจะได้เริ่มรวยกันตั้งแต่เดือนนี้เลย อะไรนะ เงินหมดแล้วไม่ทันแล้วเหรอ